สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆมาเทรดกันกับแปดเด็กเทรดนะครับสำหรับวันนี้ผมใช้ indicator อยู่ตัวเดียวนะครับคือเส้น EMA5 บวกแนวต้านแนวรับนะครับ วันนี้ผมใช้ทุนอยู่ที่ 500 บาทนะครับ เทรด 5-10% ของทุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ วันนี้ขอชนะ 3 ไม้หยุดนะครับ แพ้ 3 ไม้ชนะบวกกันแล้วไม่เกิน 7-8 ไม้นะครับสำหรับทุน 500 บาทนะครับ จะใช้ออกไม้น้อยๆนะครับ จะใช้ออเดอร์นานหลายไม้สักหน่อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาดูซิว่ากราฟวันนี้จะเป็นใจให้เรามากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันอังคารวันนี้นะครับ มาดูออเดอร์ที่1นะครับ ในรูปแบบโดจินำทางนะครับ ก็รอเข้าออเดอร์นะครับ ให้แท่งสีเขียววิ่งขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนนะครับ หรือปลายไส้แท่งสีส้มนะครับ จะทำการกดออเดอร์นะครับ ได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าได้ราคาดีนะครับ มีจังหวะ reject ด้วยนะครับ ก็เลยกดออเดอร์เข้าออเดอร์นะครับ ในรูปแบบโดจินำทางนะครับ มาตัดสินกันอีก 20 วินาทีนะครับ ราคาเข้าราคาสวยนะครับ ได้ราคาดีนะครับ คิดว่าน่าจะรอดสำหรับออเดอร์นี้นะครับโอเคนะครับ win นะครับสำหรับออเดอร์แรกของวันนี้นะครับ ในรูปแบบสวนเทรนโดจินำทางนะครับ มาดูออเดอร์ที่2นะครับ ในรูปแบบโดจินำทางลงเหมือนกันนะครับ สังเกตแท่งสีเขียวตัวนี้นะครับ ให้เขาวิ่งขึ้นไปหาเส้นแนวต้านด้านบนนะครับ ที่ผมตีแท่งสีส้มผมตีเส้นโดจินำทางไว้นะครับ ให้เขาวิ่งขึ้นไปก่อนมีจังหวะ reject แล้วทำการกดเข้าออเดอร์นะครับ รอจังหวะนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันจะหมดเวลาแล้วก็เลย เสี่ยงกด ดูนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่า เขามีแรงนะครับมีแรงซื้อ วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับด้านบนเส้นแนวต้านสูงสุดนะครับ คิดว่าน่าจะไม่รอดนะครับสำหรับออเดอร์ที่2มาดูออเดอร์ที่3ในรูปแบบ ตามเทรนนะครับเป็นเทรนขาลงนะครับ ผมทำการกดเข้าออเดอร์ โดยแท่งสี ส้มนี้นะครับให้มันใกล้เส้น EMA5 ให้มากที่สุดแล้วก็ทำการกดเข้าออเดอร์นะครับ ก็ทำให้ออเดอร์ที่3นะครับ ชนะไปสำหรับ ออเดอร์นี้นะครับ ในรูปแบบ ตามเทรนขาลงนะครับ มาไปต่อที่ออเดอร์ที่4นะครับในรูปแบบ สวนเทรนนะครับ doji นำทางลงนะครับ รอจังหวะเข้าออเดอร์นะครับ ให้แท่งนี้จบไปก่อนนะครับ เขาจบ ใต้เส้นนะครับก็เลย ได้ รอจังหวะเข้าออเดอร์นะครับให้เขาวิ่งขึ้นไปหาเส้นแนวต้านด้านบนนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ จะทำการกดเข้าออเดอร์นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าได้ราคาดีนะครับสำหรับออเดอร์นี้ มีเวลาเหลือ นะครับ เราตัดสินอีก30วินาทีนะครับ เป็นรูปแบบ doji นำทางชัดเจนที่ผมตี เส้นนะครับสีส้มไว้นะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะครับสำหรับออเดอร์นี้ สำหรับออเดอร์ที่4นะครับ โอเคชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับในรูปแบบ doji นำทางลงนะครับ มาดูออเดอร์ที่5นะครับในรูปแบบ สวนเทรนนะครับ สังเกตแท่งสีแดงวิ่งขึ้นไปหาเส้นแนวต้านด้านบนนะครับ ก็ทำการ กดเข้าออเดอร์นะครับในจังหวะ ที่ได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ ออเดอร์ที่5ออเดอร์นี้ก็ชนะไปนะครับในรูปแบบ สวนเทรนนะครับ ที่แนวต้านนะครับ มาดูออเดอร์ที่ 6 นะครับ ในรูปแบบ ตามเทรนขาลงนะครับรอจังหวะเข้าออเดอร์ นะครับ ให้เขาวิ่งขึ้นไปหาเส้น EMA5 นะครับให้ได้มากที่สุดก็จะเข้าออเดอร์นะครับ โอเค ได้ราคาไม่ดีนะครับกด ที่ ใกล้เส้น EMA5 แต่ราคาลงมา ติดเส้นแนวรับพอดีนะครับ รอตัดสินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าพอกดปุ๊บแรงซื้อพุ่งขึ้นทันทีเลยนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะครับสำหรับออเดอร์นี้ พอกดปุ๊บแรงซื้อมาทันทีเลยนะครับ โอเคไม่ผ่านนะครับออเดอร์ที่6นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ มาดูออเดอร์ที่7นะครับในรูปแบบสวนเทรนที่ doji นำทางลงนะครับ รอจังหวะ แท่งสีเขียววิ่งขึ้นมาหาชนไปหาเส้นแนวต้านด้านบนนะครับจะทำการเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าชนะไม้นี้ก็จบภารกิจนะครับ จบงานสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ใส่ราคาที่เกิน 10% ของพอร์ตนะครับเอากำไร มาใส่เลยรอบนี้นะครับ โอเค ถือว่าได้ราคาดีนะครับมีจังหวะ reject รอตัดสินนะครับอีก 25 วินาที ดูซิว่าแรง ซื้อเขาค่อนข้างรุนแรงนะครับ พอกดปุ๊บแรงซื้อก็เข้าทันที จะลงไหม คิดว่า ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับเป็นอย่างนี้ ไม่หนักด้วยไม้นี้ โอเค แพ้ไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้ มาดูออเดอร์ที่ 8 ออเดอร์สุดท้ายของวันนี้นะครับในรูปแบบ ตามเทรน เขากำลังจะเป็นเทรนขาลงนะครับเพราะว่าเส้น EMA5 หันหัวลงนะครับรอเข้าจังหวะ ให้แท่งนี้จบไปก่อนนะครับเข้าออเดอร์นะครับ รอให้เขาย่อขึ้นไปหาเส้นกรอบราคาหรือเส้นกิจนะครับ ที่ผมตีเส้นสีขาวไว้นะครับก็จะเข้าออเดอร์นะครับ โอเค ถือว่าได้ราคาดีนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ รอตัดสินนะครับ ถือว่า กราฟเป็นใจอยู่นะครับแต่ผมใส่ออเดอร์ที่ 7 ใส่ราคาเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม้นี้ก็เลย ใส่ราคาไม่เยอะนะครับ โอเคชนะนะครับสำหรับออเดอร์สุดท้ายนะครับสรุปวันนี้ เทรด8ไม้นะครับแพ้3ไม้ชนะ5ไม้นะครับจบภารกิจของวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเข้าออเดอร์ในรูปแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสต่อไปก็จะ มาแนะนำ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ การเข้าออเดอร์ในรูปแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอ ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ